เรา FC ไทเกอร์
อันดา
โอเคนะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน ก็เหมือนว่าวันนี้เราก็จะคิดว่าเราจะมา
หาหมู่บ้าน
ใช่แล้ว
น้องปุยฝ้าย
เราไป เริ่มกันเลยนะทุกคน
น้องปุยฝ้ายอยากกินไม้ไผ่
อันนี้ทำอัดไหมเนี่ยเราไม่ได้อัด
นี่ อาจสิ
อัดอีกแล้ว พอก่อนได้ไหม
แง่
อัดหลายคลิป
อ้าว
อัดหลายคลิปแล้วนะ
โอเคนะทุกคนเราก็มาเก็บผลผลิตข้าวกัน
เก็บผลผลิตแบมบูไปให้น้องโอ้โหโตต่อหน้าต่อตา แบมบูที่มันโตไว้
บางอันก็ยังไม่ได้โตนะดู
ชูการ์เคนนี่ไม่โตเลย
โอเค เก็บนะคะ เจ็บ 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 โอเคนะทุกคน นี่ เอ๋ โอเคนะทุกคน อุ้ยอันนี้โดนน้ำด้วย เจ็บ อ่าฮะ
มันมีหมูมาด้วยอ่ะ
ฟาร์ม ว่าแล้วผมไว้ใกล้ๆกัน ขอเก็บผลผลิตก่อนนะ ไหนที่ยังไม่โตก็ขอโทษด้วยนาย จะ โอ๊ย อะไรเนี้ยฉันเกลียด เอ๊ะ ก็จะสลับกันได้นะทุกคน นั่นแหละ นะ
เย้
โอเคนะเอ้า
ของป๊าป๊านี่น่าจะเป็นเค้กหรือเปล่า
โถ่
ใช่ ของจีนใช่ไหม
ไปทุกคน
เอามาดูเลยนะ
นี่แหละสวยเอ้า
เออเราสั่งมานานมากแล้วนะ
อุ้ย ดาแล้วงั้นเราจะไป
สั่งมาเลยเหรอ
ตามหาหมู่บ้านกันเลยไหม
อ๋อนี่พื้นรองเท้า
ไปเลย
เห็นอะไรแล้ว
แต่ว่าให้อาหารน้องปุยฝ้ายก่อน
ตอนนี้ดาให้แล้วไป16ก้อน ไอ้16ชิ้น
เรียกเป็นก้อน
ต่อ16ต่อ
เดี๋ยวมาจดพิกัด ไว้เช่นที ว่าแล้วก็ชอบลืมนะ
และพี่
เอ้ยไม่ใช่ทับ
กัดมันก็อาจจะหายได้
คอไม่
2 3 0 1 7 2 1 1 7แล้วทุกคนพิกัดยังนะ เอ๊ะโอเค โอเคนะทุกคน
ค้อน
เราได้
ขวานปะ
ใส่พิกัดเลยละ อ้าวมันกำลังจะกลางคืนอันดามา เอาเตียงพร้อม ครั้งที่แล้วเราหา
โอ้ย
ครั้งที่แล้วเราหาหมู่บ้านไม่เจอนะทุกคน เรามานอนหลับกัน
ไปนอนใกล้ไปนอนในนี้เลย
นอนด้วยกันนะทุกคน
แปะ
เช้า มา
เก็บนะมันจะไป
เริ่มเลยนะทุกคน
ตื้อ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  ตากั่ว
ปุ๊บ ปั๊บ อันดาคือเราต้องเตรียมพวกเตาเผาพวกอะไรไปด้วยอย่างนี้เลยใช่ไหมโอ๊ย กลับมาที่บ้าน
ขนลุกสู้ผี
โอเคนะ คน ปีนี้ต้นไม้โตหนึ่งต้นแล้วสวนชูการ์เคนก็ยังไม่โตเลยนะ
เจอไข่ไก่
ไข่ไก่
ไม่ออมสั่งอะไรมาเนี่ย
ไม่
เดินน้องผีฟ้า
เราต้องมีเจ้านี่
เปิดแบงค์ยังไงแล้ว
Yes.
อันดามาพี่พร้อมแล้ว
โอเค
ถังน้ำถังลาวานู่นนี่นั่น
ถังน้ำถังลาวาก็
แป๊บหนึ่ง
ยำฉันดิเอ้ยที่สุดจะฉัน
ไปเราไปเลย
เรือเรือเรือ
คราวนี้เราลองไปตรงทางนู้นบ้างไหม
โอเค รอด้วย
เผื่อว่ามันจะมีไบโอม plain มันก็จะเจอหมู่บ้านได้ง่ายขึ้นโอเคนะ
ก็หมู่บ้านไบโอมสวาน่าก็มีนะ
เอาไว้ด้วย
หมู่บ้านไบโอมสวาน่าก็มี
ใช่แต่พี่ว่านะ ไบโอม plain มันน่าจะดูเจอง่ายกว่าใช่ไหม
ใช่ไหม
โอเคนะทุกคน แล้วก็ได้พกอาหารไป ผจญภัยไป
นี่พกอาหารมาเนื้อซอมบี้เผา14แตงโม64แล้วก็แถมอีก4
นั่นไงนี่ไงไบโอม plain เห็นไหม
ทุ่งหญ้าแผ่น
เอา นิดเดียวเองโอเคนะ ก็มาที่
เจเมลกาเมยาลาเจเม
ต้นไม้สวนามาปลูกในไบโอมเพนะทุกคน เก็บดอกทานตะวันได้ด้วย
น่าสวยดี
เนี่ยนั่น แหละ นั่นแหละไบโอมเพลนที่เราตามหานะทุกคน
เย่มาแล้วนุ่มๆ
รอแป๊บ
อ้าวนะ ที่อยู่พิกัด75
อันดาว่าสุดยอดบนพื้นรองเท้าป๊า
ไป
เคยอยู่พิกัด75
ใช่แล้ว ได้อยู่พิกัดอะไรอะ
เราอยู่พิกัด 130
เล่นสนุกแล้วเปลี่ยนเรื่องได้แล้ว
อ้าว31
โอ้ยได้
ได้กำลังเก็บดอกทานตะวันอยู่
นั่น
เปลี่ยนอีก
ตามมา
โอเค
ตามมานี่ มาตามมา ตาม เราต้องการเจอหมู่บ้านใช่ไหม
ใช่ ป๊าป๊ามีคนกดออกจาก YouTube
ป้าหรือเปล่า
น่าจะใช่มั้ง
อันนี้มันก็กลับมาไบโอมสวาน่านี่นะ
น่าจะใช่นะครับ
ได้นี่เราเดินมา แล้วเราก็มาอยู่ใกล้ๆถิ่นฐานบ้านเรา เราเดินวนนะ โอ้เรา ใช่เลยเราเดินวนนะ เราต้องไปทางนู้นนะ คุ้นคุ้นนะ คุ้นคุ้นนะ
หยุดก่อนเดี๋ยวไปกินน้ำก่อน
อันดา อันดาเดี๋ยวพี่พามา นั่นแหละนอน เราเล่น ดานี่มาเดี๋ยวพี่จะพามาดูจุดเกิดของพี่นะ จริงๆนะพี่เกิดไบโอมเพนเนี่ย ก็คือต้นไม้จาก EP 1ที่พี่ยังตัดไม่เสร็จเลย มาถึง EP นี้นะเห็นไหม
เห็น
ต้นไม้เก่าแก่นั่นแหละ
พี่สายเกิดบริเวณเนี้ยเหรอ
ใช่ งั้นเดี๋ยวเราก็จะตามหาหมู่บ้าน แต่ว่าถ้าไม่เจองั้นเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ เยอะ เยอะ เพราะจริงๆเราก็อยากเจอหมู่บ้านใช่ไหม แต่ว่าเราก็ยังไม่เจอ เราก็ลองเดินวนมาที่บ้าน
ก็ได้นะ
งั้นเดี๋ยวเราตัดคลิปตอนที่เรา ไปเจอหมู่บ้านโอเคนะทุกคนเราเจอเรื่องน่าตื่นเต้นแล้วคือ
มีเทได้กระบองเพชร
เราเจอ นี่ฮะ
เทได้กระบองเพชรแล้วก็แตงกวาทะเลแล้วก็เห็ดสีแดงแล้วก็ glowstone แล้วก็ moss block แล้วก็ gunpowder trade ได้แค่นี้แหละ
มันก็แย่ใช่ไหม
แล้วก็
ประสบอุบัติเหตุเขา เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอเค ได้ใช้งานดาบสักที
มา
ดาบไม่ได้ใช้งานดาบนะ
มา มานี่ โอ้ยฮะ
โอเคก็ขึ้น มันขึ้นไม่ได้
โอ้ยดีดี
มันขึ้นไม่ได้ ดันเรือไป เออน่าจะขึ้นได้แล้ว โอเคขึ้นได้แล้ว
อ๋อคือเรือต้องอยู่ในน้ำใช่ไหมถึงคนอีกคนจะขึ้นได้ เราจำได้ไหม ทางนี้เนี่ยที่เราเคยมาตามหาน้องแพนด้าใช่ไหม
Biome jungle ไม่ใช่ biome savanna ไม่มีแร่ธาตุ
เราเจอ sugar cane นะทุกคนแต่ว่าแค่เราขี้เกียจเก็บ
เราก็ค่อยมาเก็บตอนกลับแล้วกัน
งั้นเราลองเล่นออกทะเลไหม แต่ว่าก็ อุ๊ฟ ลามานี่
เราไปเก็บ sugar cane ก่อน
โอเค มา ต่อ
เออใส่เนี่ย ตอนใส่ยังไม่ได้ว่าย แบบเนี่ยที่พายเรือมันก็สั่นใช่ไหมแล้วเราก็เอาหน้าไปถูกที่พายเรือ
เจ็บไหมน่ะ
เจ็บมากเลย ตีตาแตกไปข้างเลย
ตีตาแตก
คนตาแตก สุดแล้ว เรากลับบ้านกันมันใกล้มืดแล้วใส่เฉด
ไม่ เรามีที่นอน เฮ้ย ไหนอ่ะเรือพี่
นั่น
ตอนแรกพี่ออกมาจากเรือแล้วอันดาก็ว้าหายไป นี่นะ
ดังขับเรือพี่อยู่ ดารีโบส
พี่ดานี่ มีอะไรจะมาบอกดูนะ
พร้อมหรือยัง
อันดาเก็บเรือมานี่
โอเคเดี๋ยวนะขอปรับมุมมองเพื่อใช้
ดูดิ
พร้อมแล้วค่ะ
มันได้อย่างเงี้ย
โอเค เอาเรือมา เอาเรือหาย
พี่ว่านะ
อ๋อเรือมา เอาเรือไป
มานะ มา แทง เอาตาย เรือหายอีกแล้ว
ก็เมื่อกี้ได้เห็นพี่เสร็จไปวางแล้วมันจมตรงเนี้ย
ใช่ เนาะ
โอเค
นี่คือวิธีใหม่นะทุกคนที่เราจะเห็นท่านอนแล้ว เช้าแล้วนะ เอามาดิ thank you โอเคนะ
ทำไมพี่ฟ้าคิดว่าไม่ใช่มุมมองนี้ในการนอนพี่ฟ้าคิดว่าจะได้เห็นตัวเองนอนตอนที่เป็นไซเบิ้ม
พี่ว่านะพี่จำได้ว่าครั้งก่อนเนี่ยเราไม่ได้ขึ้นใช่ไหม
ใช่
ตามมาเอาเรือมา
ดาไม่มีเรือ
เออใช่
ครับเรือใหม่
ดาครับให้พี่หน่อยได้ไหมพี่ขี้เกียจครับครับ
โอเค พี่ใส่
ดาดู กี้ แล้วเดี๋ยวพี่จะให้คุกกี้กับดานะ เอาไหมคุกกี้
ก็ได้นะ
น่ากิน ตอนเด็กๆพี่ชอบกินคุกกี้นะ
อ๋อเราไม่มีพลั่วไม้ ดาคาบเรือไม่ได้ดาไม่มีพลั่วไม้
อันดาก็ไปคราฟพั่วไม้
พลั่วไม้ เราคิดว่าเอ๊ะทำไมดาครับเนี่ย อ๋อนี่เดี๋ยวเราสติ๊ก ก็ ขอบคุณ
เอาคุกกี้ไปกินให้อร่อยนะ
โอเค ดามีอาหารอยู่3ชนิด
เอา มานี่
เนี่ยมันตีอย่างนี้
ด้านนี่แล้วพี่ก็เริ่มเจอพวกไบโอม plain แล้วนะ ตรงเนี้ยเอ้ยไม่ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย นี่เห็นไหม เห็นไบโอม
เห็น
plain นะ นี่แหละ biome plain
ไปเลยไป biome plain
เย้ โอ๊ย
โอเคนี่ biome plain เวอร์ชัน 1.18
แล้วไม่สนเรือเลยเหรอเนี่ย
biome plain เวอร์ชัน1.17 เอ้ย 1.18 มีเถาวัลย์มาขึ้นแถว biome plain ด้วยเหรอ ต้นไม้ล้มอ๋อนี่มัน jungle ได้ทะลุมา jungle เลย โอ้ เนี่ยได้ทะลุมา jungle น่ะ
เออ นี่เราเคยมาแล้วนะ มัน น้องเราก็ได้โอกาสเอาไม้ jungle ไปปลูกน้องโกโก้ แต่ว่าอันนะ พี่ก็ใช้น้องโกโก้คราฟคุกกี้ไปหมดแล้ว
แต่ว่าแดยังพอมีน้องโกโก้อยู่6อัน
เรียบร้อยขวานพัง เรามีขวานให้ยืมไหมหรือไม่ล่ะ
มีขวานหินให้ยืมขวาน
มานี่ หรือไม่งั้นนะอันดาก็ใช้ขวานเหล็กไปเลยก็ได้ตกครับพี่ลืมไว้นะ นี่ แล้วก็แบบว่าใช้ขวานเหล็กไปเลยไงเพราะว่าอันดามีเหล็กอยู่ใช่ไหม
เรามีเหล็กอยู่4ก้อน
แล้วก็คราฟไปแล้วก็แบ่งขวานหินให้พี่ ว่าพี่ก็ตัดต่อคลิปไปใช่ไหม ได้ดูของเราดิจะเต็มตัวอย่างนั้นอ่ะ
ได้ไปคราฟโล่มา
ถ้าเราเจอเรื่องน่าตื่นเต้นเราจะมากลับมาแล้วทุกคน ทุกคน เราเจอเรื่องน่าตื่นเต้นคือเถาวัลย์ตั้งได้นะทุกคน
นี่ไง
อะไรอ่ะ
น้องปุยฝ้ายตัวที่4
เฮ้ย โอ้ยยาก แค่นี้
เราเจอเรื่องน่าตื่นเต้นอีก
เราเจอไบโอมหายากคือไบโอมแบมบูนะทุกคนนั่นแหละ นี่
ครับ
ย้ายมาตรงนี้
ทีนั้นทุกคนเราไม่ได้มาตามหาหมู่บ้านนะทุกคนคือ ใช่ฮะเราเจอแค่เจ้า
BMW
ไบโอมไม้ไผ่นะทุกคน
ไบโอมไม้ไผ่เป็นไบโอมที่หายาก
มั่งมีน้ำยาบ้วนปาก
อ๋อนะมีแล้วนะอย่าบนปากนะ
ใช้ได้เลย
น้ำดื่ม
เจอทุกคน งั้นแล้วก็ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะทุกคน งั้นเราก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ให้ทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์
สวัส
กด Subscribe และกดกระดิ่ง ให้พวกเรามีกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะทุกคน เอ๊ะได้ไหม
โอเค มาแล้ว เดี๋ยวได้ไปเก็บแบมบูต่อ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้เย้